สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมีหูฟังจาก Razer มาให้ชมกันครับผมนั่นก็คือ Razer Adaro
ทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป
ซึ่ง Razer Adaro ตัวเนี้ย มันจะมีเรียกได้ว่า Adaro Series ก็แล้วกันนะฮะจะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบที่แว่นจะรีวิวเนี้ยเป็นแบบมีสายนะฮะและอีกแบบก็จะเป็นแบบไร้สายซึ่งในคลิปนี้ขอแบบนี้ก่อนนะครับผมก็คือ Adaro Stereo เขาเขียนว่า Analog Headphone จะสังเกตได้ว่าซีรีส์ที่เป็นหูฟังที่เอาไว้สำหรับฟังเพลงของ Razer เนี่ยโลโก้เขาจะเป็น สีเงิน นะครับผมจะไม่ใช่สีเขียวนะสีเขียวจะออกเป็นแบบ Gaming Section อะไรประมาณนี้ นี่คือหน้าตาแพ็กเกจของ Adaro นะฮะ พี่แว่นหันข้างไปก็จะ เป็นด้านข้างของ Adaro ให้เห็น ด้านหลังก็จะมีคำอธิบายหลากหลายภาษานะฮะ โอเคเดี๋ยววนกลับมาข้างหน้าแพ็กเกจเขาจะเปิดอย่างนี้ ฟึบ นี่ฮะเขาเขียนไว้ว่า The Art of Sound ศิลปะของ เสียงนะฮะ แม่งกูก็แปลตรงตัวเหลือเกิน ด้านใต้ฮะสเปคคร่าวๆตัวนี้ไม่มีไมค์นะครับผมก็ย่านรับเสียงอยู่ที่ 20 จนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะฮะค่า impedance อยู่ที่ 32 โอห์ม โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้แอมพี่แว่นเอามาใช้ ลองฟัง test คู่กัน ข้างในกล่องฮะไม่มีอะไรให้เลยฮะเพราะว่าเป็นหูฟัง ฟังเพลงล้วนๆนะฮะก็จะเป็นตัว Adaro เดี๋ยวให้ดูสายก่อนละกัน สายก็จะเป็นสายพลาสติก โดยสายยาง บีบดูแล้วเด้งฮะกันสายพันกันเห็นไหม นี่เห็นปะครับ เชื่อมต่อเป็นแบบอนาล็อก 3.5 แต่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้แต่ก็ใช้ได้เฉพาะฟังเพลง เสียบแท็บเล็ตก็ได้ใช้ได้แต่ไม่มีไมค์ให้นะครับผมไล่มาไล่มาไม่มี inline controller นะฮะ สายก็จะมาเข้าที่หูฟังด้านซ้าย หูฟังด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ Razer แบบเงินๆเลยนะฮะ เป็นพลาสติก งานก็ค่อนข้างเนียบเลยนะฮะ มีวงแหวนเป็น สีเงิน เหมือนอลูมิเนียมนะฮะตรงนี้ งานดูดีเลยฮะ ปรับระดับความสูงได้ปรับได้ไม่ยากเลยฮะไม่หนืดมากแล้วก็ไม่ลื่นมากเท่าไหร่ก็กลางๆมาข้างบนข้างบนปุ๊บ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 ก็จะเป็นโลโก้ Razer แบบ ปั๊มเข้าไปนะฮะ ปึ๊บหันมาด้านหูฟังด้านขวา right นะฮะก็ไม่มีอะไรก็คล้ายๆกันแต่แค่ไม่มีสายเข้าแค่นั้นเอง Ear cup นะฮะ Ear cup เป็นแบบพอดีหู ไอ Adaro ตัวนี้เป็นหูฟังแบบระบบปิดนะครับผม ear cup ก็เป็น หนังนุ่มๆเลยนะ นี่ฮะ โอเค เนื่องจากมันไม่มีไมค์เนาะพี่แว่นก็ไม่รู้มัน test เสียงไมค์ไม่ได้อยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดู แล้วก็พูดถึงเรื่อง character เสียงกันนิดหน่อย นี่ฮะ โอ้ เก็บเสียงภายนอกได้ ความรู้สึกพี่แว่นก็ประมาณสัก 40 40% 40-50% นะฮะ ถ้าเปิดเพลงเข้าไปดังๆเนี่ย น่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงภายนอกสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า ear cup เป็นแบบ สูงแบบหนาแล้วก็นุ่ม แล้วก็เป็นหนังด้วยทำให้ใส่แล้วมันแนบเข้าไปนะฮะ มาพูดถึง character เสียงของเจ้าตัว Adaro ตัวนี้นะครับผม แนวเสียงเขาอะทางพี่แว่นทีมงาน FPSThailand เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น Razer Style Razer Style ก็คือจะเป็น character ประมาณกลางเบสนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยถ้าให้พี่แว่นเทียบกับ Product ของ Razer เบสอาจจะไม่เท่าพวกe-Panda นะครับผม แต่เจ้าตัวเนี้ยเป็นกลางที่ติดเบสมาพอสมควร แล้วเป็นหูฟังที่เหมือนแบบ driver ของตัวหูฟังตัวนี้มันออกแบบให้สำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะนะผมคือฟังเพลงเพราะนั่นเอง สามารถฟังได้แทบจะทุกแนว แต่ถ้าแนวแบบเด่นๆจริงๆก็คงเป็นแบบแนวที่มันเบสกับ drum แบบเน้นๆอย่างพวก อิเล็กทรอนิก พวกตุบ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 อ่ะพวก อะไรเขาเรียกว่าอะไร dubstep อะไรทึกๆนี้ electronica dubstep แบบ dance นะผมฮิปฮอปได้จะเป็นแนวที่แนวถนัดของหูฟัง character เสียงนี้ แต่เอาไปฟังแนวอื่นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ แต่พี่แว่นก็พูดถึง character โดยรวมของเจ้าตัวหูฟัง Adaro ตัวนี้นะครับผม โอเค ราคารู้สึกพี่แว่นทราบมาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆ 3,000 ประมาณนี้แหละ ประมาณ 3,000 นิดๆนี่แหละครับผม ก็ใครที่สนใจหูฟังที่ ใส่ไลฟ์สไตล์เที่ยวก็ได้อะไรก็ได้ใส่โชว์ได้ แล้วก็สามารถฟังเพลงถามว่าเอามาเล่นเกมได้ไหมเล่นได้ฮะแต่มันไม่มีไมค์แค่นั้นเองนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวซีรีส์ตัวนี้เขาเน้นออกมาเป็นหูฟังสำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะนะผมใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำโดยทั่วไปนะผมร้าน Gaming Gear ก็น่าจะมีนะครับผมสำหรับ Adaro Stereos นะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใคร ว่าเรารัก